อือหือ ศิลปินทิ้งทองลงแม่น้ำ อ้างโชว์งานศิลป์ คนด่ากันสนั่น เอาเงินล้านไปทิ้ง หวังโชว์ออฟจ้า ดราม่านี้เกิดขึ้นที่เมืองจีน ศิลปินจีนโปรยทองทิ้งลงแม่น้ำและถังขยะ อ้างโชว์งานศิลป์ เสียดสีปัญหาคนชอบทิ้งขว้างเศษอาหาร แต่คนด่ากันสนั่น เอาเงินล้านไปละลายเล่น ไปช่วยคนจะมีประโยชน์กว่าไหม เป็นข่าวจากเว็บไซต์ Oddity Central รายงานว่าศิลปินชาวรายหนึ่งที่นครเซี่ยงไฮ้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในขณะนี้อย่างหนัก เพราะว่าเขาได้นำเอาเมล็ดข้าวสารที่ทำจากทองคำ1,000เมล็ด คิดเป็นมูลค่ากว่า 200,000 หยวน หรือราว 1 ล้านบาท มาโปรยทิ้งลงไปในแม่น้ำ ถังขยะ ท่อระบายน้ำ และพื้นหญ้าตามที่สาธารณะ ในส่วนหนึ่งของการจัดแสดงงานศิลป์ เพื่อสะท้อนให้เห็นปัญหาเศษอาหารในยุคปัจจุบัน ศิลปินคนนี้มีชื่อว่ายางเยซิน เขาได้จ้างร้านอัญมณีแห่งหนึ่งให้นำทองคำบริสุทธิ์ 500 กรัม มูลค่า 200,000 หยวน มาทำให้มีลักษณะเหมือนเมล็ดข้าวสารจริง ก่อนที่จะนำมันมาโปรยลงในแม่น้ำในวันที่ 13 ตุลาที่ผ่านมา เพื่อเป็นการเสียดสีพฤติกรรมคนชอบทิ้งขว้างอาหาร แล้วก็ทำการเผยแพร่คลิปของเขาบนโลกออนไลน์ อย่างไรก็ตามมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเกี่ยวกับการกระทำของเขา เพราะว่าใครๆก็บอกว่ามันเป็นศิลปะจอมปลอม ดูโอ้อวดจนเกินไปเหมือนพยายามจะโชว์ออฟ แล้วก็เสียดสีปัญหาสังคม ทิ้งทองไปแม่น้ำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีคอมเมนต์หนึ่งระบุว่าจะดีกว่าไหม ถ้าคุณจะเอาเงินแบบไปช่วยสนับสนุนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ เอาเงินไปซื้อรถเกี่ยวข้าวให้ชาวนา อันนี้ก็คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนะ แต่ในแง่ศิลปิน เขาบอกว่าผู้คนน่ะรักทองคำมากเกินไป ดังนั้นน่ะ ถ้าเขาจะโยนทองทิ้ง ผู้คนก็เลยแตกตื่น ถ้าเขาเลือกที่จะโยนอาหารดีๆทิ้งไป คงแทบไม่มีใครสังเกตเห็น อันนี้ก็อาจจะต่างมุมมองกันไป ศิลปินอาจจะมองอย่างหนึ่ง คนธรรมดาอย่างเราๆก็อาจจะมองอย่างหนึ่ง แต่ถ้าจะทำกิจกรรมแบบนี้อีกโปรยทองที่ไหนก็ช่วยขยายข่าวบอกๆกันมั่ง ถ้าชอบข่าวจริงข่าวแปลก หรือว่าเรื่องราวสยอง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ